อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่ร้านคาเฟ่ไทยเกื้อกูลคาเฟ่ตอบโจทย์คุณแน่นอนร้านเขาอยู่บางนาเหนือสโลแกนของเขาเกื้อกูลไทยเกื้อกูลใจเกื้อกูลกัน มาคุยกับหุ้นส่วนร้านคุณมณีรัตน์บุญช่วยเกื้อกูลคุณวาซาบิสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าวาซาบิจ๋าเล่าให้เราฟังหน่อยเกื้อกูลคาเฟ่ของเราเลิศยังไงมีความเด่นแตกต่างไปจากร้านคาเฟ่ทั่วไปอย่างไรจ๊ะ
ค่ะ ที่เกื้อกูลนะคะ เรามองว่าเป็นพื้นที่สำหรับเกื้อกูลใจค่ะ ร้านกาแฟไม่ใช่ส่งต่อแค่เพียงเครื่องดื่มหรือขนมดีๆเท่านั้น แต่ว่ามันต้องเป็นที่พักใจให้กับคนที่เข้ามาด้วย ให้เหมือนคำไทยโบราณที่ว่าใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ
ฟังแต่ละเมนูของเขาสิจ๊ะ
แม่หญิงลำดวนแห่งกรุงเก่านะคะ เป็นเมนูที่ได้แรงบันดาลใจจากความเป็นผู้หญิงเก่ง
ค่ะ
กาแฟเนี่ยเป็นตัวแทนของความมั่นคงแล้วก็เข้มแข็งนะคะ
ค่ะ
ผสมกับ crumble กลีบลำดวน top ด้วยฟองกะทิ ไม่ปรุงแต่งมากก็อร่อยได้ค่ะ
กาแฟแล้วก็มีกลีบลำดวนอยู่ข้างบน
ค่ะ
ไปเมนูที่สอง
มัทฉะส้มเขียวเหนียวซับเป็นเมนูที่ถูกคิดในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ เรามีส้มสามสายพันธุ์ก็คือส้มยูสุ ส้มมะปี๊ด แล้วก็ส้มสายน้ำผึ้งค่ะ ผสมกันให้เป็นหนึ่งเดียวนะคะ แล้วก็ top ด้วยมัทฉะเกรดพรีเมียมค่ะ
ส้มถึงสามสายพันธุ์โชคดีมีทรัพย์เหนียวทรัพย์กันมาเลยไปเมนูต่อจ้ะ
ค่ะทุบหม้อข้าวพิชิตเมืองจันทบูรณ์นะคะ แรงบันดาลใจมาจากตอนพระเจ้าตากเข้ายึดเมืองจันทบุรีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาสร้างเป็นเมนูโดยใช้ส้มมะปี๊ดซึ่งเป็น
อื
ส้มที่หาได้มากเลยในจันทบุรีนะคะ
ม
แล้วก็เอามาผสมให้ออกมาเป็นรสชาติจัดจ้าน
วิตามินซีเยอะมากอร่อยด้วยค่ะ
ต่อมานะคะ เมนูท้องทะเลแห่งอันดามัน เราใช้อัญชันผสมกับน้ำช่อดอกมะพร้าว ในแก้วจะมีเหมือนแมงกะพรุนอ่าใช่
มีเนื้อ ใช่ใช่เหมือนแมงกะพรุน
<laughs> เหมือนแมงกะพรุนจริงๆมันคือลูกตาลนะคะ
อืมอืม
ที่เราเอามาจากสวน
โอ้
top ด้วยฟองนม
เมื่อเรามีเครื่องดื่มดีเราก็ต้องมีของรับประทานแพริ่งกับเครื่องดื่ม
ขนมของเรานะคะจะมีทั้งขนมที่ทำเอง แล้วก็ขนมที่เรานำมาจาก เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วไทยนะคะวันนี้เราจะมาโชว์เรื่องของปังเกื้อกูลนะคะ
ค่ะ
แรงบันดาลใจเมนูนี้มาจากคนทำงานเช้าๆค่ะ
ค่ะ
ที่ต้องเร่งรีบ เราก็จะเป็นคล้ายๆเอสเปรสโซ่ย่อส่วนค่ะ มาอยู่ในขนมปังค่ะ
โอ้ two in one เลยนะ
ค่ะค่ะ
วันนี้ขอบอกเลยเลยต้องการันตีจริงๆเกื้อกูลคาเฟ่เกื้อกูลไทยเกื้อกูลใจและเกื้อกูลกันลีการันตีให้เป็นอร่อยเลิศ
ค่ะ
เชิญมาได้ที่ร้านเกื้อกูลคาเฟ่ตั้งอยู่ที่บางนาเหนือถนนสุขุมวิทร้านอยู่ระหว่างซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยสามทับหนึ่งและซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยสามทับสองโปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่เกื้อกูลคาเฟ่เพียงคุณแค่ใช้ เอ ไอ เอส point หนึ่งคะแนนก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณ เอ เอส นะคะที่ช่วยแนะนำร้านเกื้อกูลคาเฟ่และอย่าลืมมาแลก เอ เอส Point ที่ร้านเกื้อกูลคาเฟ่กันเยอะๆนะคะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีลาไปก่อนขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามข้อมูลดีๆและโปรโมชั่นเลิศๆผ่านทางช่องทางคุณหรีดที่หรีดขึ้นไว้ให้นะคะแอดเลยค่ะอร่อยเลิศคุณหรีดนะคะ